เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับมาเจออีกครั้งหนึ่งกับผมป้อมนะครับ by 360 Connect ครับนะครับ Learn more Contribute more Earn more ไม่พูดถึง Holoworld กันนะครับ วิธีการก็ไม่ยากอะไรเลยนะครับ แค่เข้าเว็บนะครับผมแล้วก็แน่นอนมี Discord ด้วยนะครับผมและมัน back โดย Binance นะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับผม วิธีการก็ง่ายๆฮะล็อกอินปกติครับผม เราสามารถที่ล็อกอินผ่านอะไรก็ได้นะครับผมGoogle Twitter Discord นะครับผมก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ผมล็อกอินผ่าน Google นะครับผม เพื่อความรวดเร็วในการใช้งานนะครับ แน่นอนนะครับย้ำเสมอนะครับผมว่าอย่าพยายามนะครับผมใช้กระเป๋าหลักนะครับผมในการล่า airdrop ใช้กระเป๋ารองทุกครั้งนะครับผม เรียบร้อยฮะพอเสร็จปุ๊บก็จะมีตัว save นะครับผมมี Deposit Now นะครับผมก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับผม นี่ save เปลี่ยนชื่อนะครับผมของตัวท่านเองนะครับผม save ไปเรียบร้อยDeposit นะครับผมก็สามารถใส่เข้าไปได้ตั้งแต่ 0.0005 นะครับผมจนกับ ระดับหนึ่งเลยนะครับผมและแน่นอนนะฮะเราสามารถ continue เชื่อมต่อนะครับผมผ่านทาง Phantom Ronin MetaMask ได้นะครับผมอันนี้ผมเชื่อมต่อผ่าน MetaMask นะครับผม OPBNB นะครับผม ก็เป็นการใส่นะครับผมเหรียญเข้าไปนะครับผม เราแล้วแต่เรานะครับว่าจะใส่เท่าไหร่นะครับผม confirm transaction ได้หมดเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับผม Please make sure transaction confirm เรียบร้อยนะครับผมก็มันก็จะโอนนะครับผมเหรียญของเราออกไปเนาะวิธีการนะครับผมในการ deposit แล้วแต่ท่านนะครับผมจะ deposit หรืออะไรก็ได้แล้วแต่นะฮะมี 2 ตัวนะครับมี2 chain ด้วยกันนะครับผมคือ Arbitrum นะครับผมกับตัว OPBNB นะครับผมใช้ OPBNB นะครับผมในการใช้งานนะเพราะว่าค่าแก๊สถูกกว่านะครับผม ซึ่งเราสามารถที่จะทำอะไรได้หลายอย่างในนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ในสภาวะที่เรียกว่า งุยงงนะครับผมว่าจะใช้อะไรดีนะฮะมี edit profile ได้นะครับผมมีอัปเกรดได้นะครับนี่สามารถอัปเกรดได้นะฮะ basic รายนะครับผมอันนี้ก็เป็นรายปีนะฮะ เราอันไหนที่ไม่ต้องใช้ก็อย่าเพิ่งไปใช้มันนะฮะนี่สามารถเคลียร์ character ได้นะครับผมสามารถกด clear now ได้กดไปที่ brain นะครับผมหรือ brain and body ก็ได้นะครับผมแล้วแต่เรานะครับผมซึ่งเอาตรงนะครับผมสำหรับผมเนาะ เลือกในแบบที่คุณชอบนะครับผมแล้วก็ผมคิดว่าก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณนั้นสามารถที่ทำอะไรได้หลากหลายมากขึ้นนะครับนี่แล้วแต่คุณเลยนะนี่ผมบอกก่อนนะครับ นี่เราก็เลือกเพศหญิงเพศชายได้นะครับผมเลือกสมอง เฮ้ย อ๋อมันต้องสร้างสมองก่อนเหรอ discard อ๋อ ผมสร้างสมองก่อนก็ได้อะ อ๋อนี่มี private กับ public Character name category ว้าว ว้าว ว้าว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  รู้สึกว่าจะมีหลายอย่างนะครับให้ทำสามารถ connect Twitter ได้นะครับผมนี่เป็น AI ตัวหนึ่งนะครับผมที่เขาพยายามสร้างขึ้นมานะครับในบอกไว้ก่อนนะ เชื่อมต่อผ่านทาง Twitter ได้เลยนะครับผม ดูจะไม่มีอันตรายประการใดนะครับผมเท่าที่เห็นนะ นี่ connect Twitter connect ไว้แล้วไม่ใช่เหรอฟ้า นี่ background นะ Harry Potter เดี๋ยวนะ อย่างวะ เมื่อกี้กด connect ไปแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยว อ่าฮะแล้วไงต่อ category
If you smile when no one else is around, you really mean it.
โอ้ โอ้เสียงมันดูนี่มากแก๊งสเตอร์ มีแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยโคตรชอบเลยมี dialogue ด้วยนะครับผมซึ่ง เนี่ยมี train ได้นะฮะ ซึ่ง เฮ้ยมัน connect ได้เลยนี่หว่า กด save ได้เลยนะครับผม เราสามารถ save และ Public ได้นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนุกนะผมว่า เนี่ยเราสร้าง personality นะครับผมก็มาแล้วนะฮะ แล้วไงต่อ นี่คือตัวหนึ่งนะผมที่เราถูกสร้างไว้นะมันมีสตูดิโอด้วยนะฮะ เราสามารถปรับแต่งได้นะครับผม โอ้โห ดูล้ำดีเว้ย Overview Platform Edit AI โอ้โห เราสามารถแชทได้นะโอ้โห นี่ไง NSFW นะครับผมมันก็จะสามารถแชทได้ อันนี้เป็น AI ที่เฮ้ยเดี๋ยวนะขนาดนี้เลยเหรอมันจะสร้างรูปแบบขนาดนี้เลยเหรอ โอ้เจ๋งว่ะ อันนี้บอกก่อนนะครับผมว่าเราแค่สร้างตัวละครขึ้นมาเนาะซึ่งตัวละครพวกนี้มันเป็น AI เสมือนนะครับผม จะไปคิดว่ามันเป็นตัวเราจริงๆนะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับผม ซึ่งพอเสร็จปุ๊บเราไปที่ Earn นะครับผม ซึ่งจะมีการ Earn Crystal นะครับผมในการใช้แต่ละอันเนาะ อันนี้เราไปมาแล้วนะครับผมคือ Connect Discord ไปแล้วนะครับ ค่อนข้างน่าสนใจนะสำหรับผมผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับผม นี่เคลมเรียบร้อยแล้ว นี่เคลมแล้วสร้างสมอง สร้าง brain สร้างไอ้นี่แล้ว โอ้เจ๋งว่ะ อันนี้ เปลี่ยนเสื้อผ้านะครับผม edit character เสื้อ โอเคอยู่นะผมว่าผมไม่ซีเรียสเรื่องเสื้อนะครับผม ซึ่งเรามีตัว earn นะครับผมให้มาเก็บเนาะ เคลม แล้วก็มี Diary นะครับผมก็มันจะมี Quest Diary Chat นะครับผมก็เช็คอินนะครับผม อันนี้สำหรับใครที่เข้ามาเนาะแล้วก็เข้ามาเช็คอินนะครับ ก็พยายามอยากจะให้เข้ามาบ่อยๆเนาะอย่างน้อยที่สุดนะครับผมมันก็ทำให้คุณนั้นสามารถที่จะเข้าถึงแต่ละอันได้อย่างรวดเร็วนะครับผมนี่มีโหวตอ๋อโอ้มีโหวต confirm ด้วยว่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะนี่เจ๋ง รายละเอียดนี้ถือว่าเป็นรายละเอียดที่ค่อนข้างเจ๋งนะครับผมในความคิดผมนะ เพราะว่ามันสามารถที่จะเล่นหลายหลายอย่างได้นะฮะเจ๋งไม่เจ๋งชอบชอบ weekly นะครับ นี่มีช่วงเวลา weekly นะ อันนี้ก็เป็นเว็บ3 10 conversation นะครับผมที่เกิดขึ้นก็พูดคุยนะครับผมนี่มีพูดคุยเห็นไหมผมก็พูดคุยไปนะครับผมอันนี้มี earn ด้วย อันนี้ถ้าเป็น gift นะครับผมก็จะเป็นตัวเคลมเนาะที่เกิดขึ้นนะครับผมไปโอ้เดี๋ยวนะ transaction ราคาสูงขนาดนั้นเลยถ้าเป็น special ผมอยากจะแนะนำว่าให้เตรียม BNB ไว้สักนิดนึงนะครับผม แต่ผมคิดว่า 0.001 มันน่าจะพอนะฮะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับผม มันน่าจะมีปัญหาในเชิงระบบนิดหน่อยนะครับผม อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่แบบอยากจะมาเริ่มต้นในการทำนะครับผม นี่มันเคลมได้ด้วยวะมอสซี่เคลมอะไรได้ ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยนี่นะครับ ระบบ AI แม่งดีเว้ย โอ้มันเป็นอะไรที่ work นะผมว่า ถ้าแบบว่าเราสามารถที่จะตอบโต้ภาษาอังกฤษได้นะครับผม กิจกรรมบางกิจกรรมเป็นกิจกรรมที่สนุกนะ อันนี้อยากใช้ทดสอบดูนะครับผมอยากให้ลองกันดูเนาะ นี่ผมเคลมได้แล้วนะครับผมก็รวดเร็วอยู่นะ 62 นะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่อยากร่วมสนุกกันนะครับผมก็สามารถที่จะมากดลิงก์ได้นะครับผมส่วนตัว Special น่าจะมีปัญหาอยู่นะครับในระบบเนาะกดได้เลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ